สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้โห เนียนเน้นๆเลยอ่ะน่าจะได้ยินกันแบบว่า surround แล้วนะ อันนี้นะครับ set up ให้กับพี่ชายแล้วกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ดูได้เลยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเสียงที่ JUMBOH GUITAR FIRE set up ให้เวลาคุณซื้อเอฟเฟกต์เราก็จะ set up ให้แบบนี้เลยหรือไม่ ส่งมา set up แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับอ่าทั้งแบบว่าซื้อเราก็ set up ให้หรือส่งมาแล้วก็ set up ให้หรือว่าถ้าไม่สะดวกส่งอู้ไม่กล้าส่งกลัวจัมโบ้จะโกงเข้าคอร์สได้เลยครับมีคอร์สสอน set up นี่นะครับ มีหมดนะครับ rhythm นะกันนะครับอันนี้ อันนี้เสียง clean นะครับเสียง clean พอดีพี่ชายเขาใช้กีตาร์แบบนี้เลยเลยกันนะครับนะก็เป็นแบบว่า อ่าซิงซิงซิงแบบนี้เลยนะกันนะครับ ก็เลยใช้แบบตัวนี้ set up ให้ โอ้ย โอ้โหยอด นะครับอ่ะก็มี set up ไว้แบบว่า หลายเสียงอ่ะมีเสียงคอรัสด้วยแล้วกันนะครับนะ save ตั้งแต่ preset ที่ห้าแล้วกันนะครับอ่า preset ที่ห้านะครับก็คือ ศูนย์ ห้า เอ นะครับนะฮะ ศูนย์ ห้า เอ ไปถึง สิบ เลยนะครับโหหลายเสียงมากนะตั้งแต่ ศูนย์ ห้า ไปถึงไปถึงก็ ยู ห้า ถึง ยู สิบ แบบคุณแล้วแต่ละ U มีสี่เสียงนะคุณลองคูณเข้าไปนะฮะโหเยอะมาก อ่าไงหวานหวานช่ำๆ เห็นไหมก็คือถ้าใช้กีตาร์ทรงไหนหรือแบบไหนเนี่ยก็บอกกันได้เลยนะครับผมจะได้เอากีตาร์ตัวนั้นๆเซตให้อย่างสมมติอ่าไม่ใช่สมมติดิอย่างพี่ชายใช้ใช้แบบน่าจะเป็นตัวนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะนี่เลยนะครับก็ set up ให้ตามนี้เลย นะครับแล้วก็ set up ให้ปรับไปเล่นไปของเราไปนะครับ tuner ไปนะครับนะครับนะครับถ้าอะไรมันแหลมไปมันฟุ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จัดให้เลย อันนี้เราจะเซตให้ออกแนวแบบว่าอ้วนๆหนาๆหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่ชายเอาไปต่อในแอมที่เรียกว่ามันมันค่อนข้างจะเล็กหน่อยเนี่ยแอมเล็กๆนะครับอ่าดอกมันก็จะเล็กเพราะดอกมันเล็กแล้วเนี่ยนะครับพวกเสียงเบสหรือเสียงอ่าเสียงกลางมันจะไม่เท่าลำโพงใหญ่ๆนี่เห็นไหมครับจากประสบการณ์โดยตรงนะครับแล้วก็มันจะค่อนข้างจะแหลมด้วยเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเซตเขาเรียกว่าเซตแบบชดเชยกันไปเวลาคุณเอาไปถึงแอมของที่คุณเล่นอยู่เนี่ยครับมันก็จะพอดีประมาณนั้นอันนี้จากประสบการณ์นะเออประมาณนั้นนะครับนะต้องลองดูโอเคต่อมา โอ้โห ก็คือเริ่มร่ำ โอ้หวานจนจ้อยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับอายุหกนะครับอายุหก ก็แน่นอนครับจะต้องมีเสียงคลีนอยู่แล้ว นะครับเอาต่อมา โอ้โห เทม นะครับอันนี้เป็น rhythm ของแบบเพลงไวแล้วอันนี้ฮะอันนี้คือเล่นเพลงไวแล้ว Gain ก็จะมากกว่าอันเมื่อกี้นี้นะครับนะ gain เนี่ยผมก็จะปรับเรียกได้ว่า อ่ามากกว่านะครับมากกว่าอันเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะเราปรับหลายเสียงมากๆนะครับอ่าอันที่เจ็ดนะครับ อ่าอันที่เจ็ดแล้วเริ่มแบบเริ่มแบบมีน้ำมีนวลแบบกระโชกโคกฮากกันบ้าง นะมามามาสู้ โอ้โห แปด นะครับเริ่มแบบว่าเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหจุดจ้านกันเลยทีเดียวเชียวเลยครับ อ่าแล้วปรับแต่ง balance ด้วยเราเล่นไปแล้วก็ปรับแต่ง balance กันไป เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือเขาเรียกว่า บริการอย่างมืออาชีพเลย โอ้โห อ่ะโอเค รีวิวกันทั้งวันก็ไม่หมด <coughs> อ่ะ ขอบคุณท่านที่คอมเมนต์มาด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้นะครับน่าจะออกซ้ายขวาแล้วนะเพราะว่าผมเพิ่งไปซ่อมมา ไม่ได้ไปซ่อมหรอกนะครับมันคือมันไม่โทรศัพท์มันไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเอาไป อ่านั้นเอาไป ติดฟิล์มนะครับช่างลืมลืมดึงฟิล์มตรงไมค์ออกมันก็เลยเวลาเอ๊ะผมก็ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับผมก็ยังว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรทำไมโทรไปเขาไม่ค่อยได้ยินเสียงผมอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหถึงบางอ้อเลยช่างบอกลืมดึงฟิล์มออกครับคุณ <laughs> โอ้โหนะครับเรียบร้อยนึกว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ไหมจะได้เครื่องใหม่อยู่แล้วเชียวนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยว set up ให้นะครับเอารีวิวกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้ารีวิวหมดเนี่ยโอ้โหน่าจะกินเวลานานมากๆเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคส่งมา set up แบบนี้ได้เข้าคอร์สได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วกันนะครับเข้าได้เลยสายเสยมีหมดเลยแล้วกันนะครับนะสาย อีเล็กเซอร์ดีบอลมีหมดอ่ะจัดไปครับ